สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับ สู้ขู่สุคนเนาะค่ะ เมื่อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝนตกอยู่เด้อพี่น้อง ฝนตกลิ้นปรอยปรอยอยู่ ได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่อดเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> เอา แม่ครัวขอแจ้งข่าวนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นแม่ครัวขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับรายชื่อผู้จองเหรียญเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่ยังบ่ทันรับแม่ครัวว่าสิไปส่งวันจันทร์นี่ ทักไลน์เข้ามาใหม่เนี่ยค่ะพี่น้องแม่ครัวเฮ็ดรายชื่อเสีย หาใส่กับบ่เห็นว่าสิไปส่ง หารายชื่อบ่เห็นพี่น้อง หาชื่อที่อยู่ที่จะไปส่ง บ่เห็น ผู้ที่จองกับแม่ครัวไว้เด้อค่ะทักเข้ามาใหม่ค่ะทักเข้ามาใหม่ ค่ะ แม่ครัวว่าจะไปส่งมื้อนี้ละ ป่าที่นี่ อัน หาใส่กับบ่เห็น รายชื่อที่แม่ครัวติ๊กไว้เพิ่นก็โอนเงินมาเบิดทุกคนแล้วล่ะเนาะ เอาแม่ครัวก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่า สิแม่นเอาเอาไปไว้น้ำปูมื้อนั้นติด รายชื่อสิติดไปน้ำปูกับบ่จัก น้ำปูสี่ศูนย์มือไปเปิดดวงพี่น้อง สิติดไปพุ่นกับบ่จัก ตรงที่จะส่งเหรียญไปไหมค่ะพี่น้องเด้อ อาผู้ใดจองจองไว้กับแม่ครัวน่ะที่บ่ทันได้รับบาสิแม่ครัวสิไปส่งมือวันจันทร์นี่ เอาทักไลน์เขามาใหม่ค่ะพี่น้องแล้วก็โทรเขามาใหม่ผู้ใดบ่มีไลน์ก็โทรเขามาใหม่มีสามเหรียญค่ะพี่น้อง อ่าแม่ครัวจำได้อยู่ว่าสิไปส่งมือนี้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาค่ะได้เบิ่งคลิปนี้แล้วผู้จองไว้กับที่บ่ทันได้รับอันที่จองหลังหลังหลังหวยออกมานี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะโทรเขามาหาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ไลน์มาใหม่เด้อค่ะบางสองสามมื้อเพิ่นกระทักมาอยู่ดอกมื้อใดสิไปส่งเหรียญเพิ่นก็เว้าอยู่แต่ว่าไลน์แม่ครัวผันหลายบัดนี้ ผู้นั้นเอาเขาผู้นี้เอาเขาแม่ครัวก็ได้จำบ่ได้ เพราะว่าจักเพิ่นเพิ่นซื้อว่าจังไดประมาณเพิ่นก็ทักแม่ครัวมาอยู่ดอกบางสองสามมื้อนี่ เอา คุณแม่หรือว่าคุณพี่กะขอโทษขออภัยเด้อค่ะอ่าเอาส่งชื่อที่อยู่อีหยังมาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ที่จองเหรียญกับแม่ครัว แม่ครัวว่าจะไปส่งให้มื้อนี้ละปัญหารายชื่อสิไปส่งพันบ่เห็นพี่น้องบัดนี้ <laughs> อ้าว เอาค่ะพี่น้องแม่ครัวขออภัย ไว้ณที่นี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แม่ครัวขอโทษขออภัยผู้จองเหรียญเด้อค่ะแม่ครัวว่าสิไปส่งวันจันทร์บัดมาหาไล่ซื้อบ่เห็นพี่น้อง เออถ้าขามาใหม่ค่ะถ้าขามาใหม่แล้วก็แม่ครัวก็สิเฝ้าก็ไปส่งให้ก่อนหวยออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วแจ้งเข้ามาด่วนเด้อค่ะผู้จองเหรียญกับแม่ครัวที่บ่ทันได้รับคือสามรายการเนาะค่ะสามชื่อสามรายการ อ่ะ โอเคค่ะทักเข้ามาได้เพราะว่าแม่ครัวเคย เมืองสองสามมือเพิ่นกะ ทักเข้ามาหาแม่ครัวอยู่ดอกแม่ครัวว่าสิไปส่งวัดจันทร์แม่ครัววางซี่บัดนี้ไล่แม่ครัวพันซื้อเข้าหลายเนาะค่ะพี่น้องไล่เข้าหลายกะจักเป็นไผและจื้อบ่ได้อ่ะ ผู้จองไว้เพิ่นก็โอนเงินเข้ามาพร้อมแล้วล่ะ ทักเข้ามาใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะแม่ครัวขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่ อ้าวบัดนี้ มาตามแนวทางของไผบัดนี้ เช้าวันนี้รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ตามแนวทางของไผ คนชัยภูมิงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงเพิ่นเด้อค่ะอ่ะแม่ครัวก็ขอโทษขออภัย อาจารย์ชัยภูมิเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นบน ตัวเดียว หลักสิบบน หลักหน่วยบน คนชัยภูมิ ไปเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันค่ะพี่น้องสำหรับคนชัยภูมิ หนึ่งตุลา อย่าลืมเด้อพี่น้องผู้ใดจองเหรียญนำแม่ครัวแม่ครัวเฮ็ดลายชื่อแล้วก็ที่อยู่ท่าน หล่นหายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าทักเข้ามาใหม่ค่ะผู้จองเหรียญนำแม่ครัว เดี๋ยวแม่ครัวสิไปส่งให้ท่าน ก่อนหวยออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาทักเข้ามาใหม่คันได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็รีบทักเข้ามาเด้อค่ะสำหรับผู้จองไว้ สิบบน อ่ะนี่ค่ะพี่น้อง สำหรับคนชัยภูมิเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาแม่ครัวบ่ได้ลงเพิ่นขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนชัยภูมิสิบบนเก้าตัวเดียว หน่วยบนสามตัวเดียว สถิติเดินมาห้างวดติด อ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ด เอา มักชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กดทับสไครต์ให้กับแม่ครัว เอามื้ออื่นแม่ครัวขอแจ้งข่าวแน่ มื้ออื่น วิ่งล่างตัวเดียวปลดหนี้ได้ กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสิเป็นเวลาใดแม่ครัวก็บ่รู้แต่ว่าทั้งอาจารย์เพิ่นแจ้งข่าวเข้ามาแล้ว เนาะค่ะ ทั้งอาจารย์เพิ่นแจ้งข่าวเข้ามาแล้วงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองไปขึ้นบนแต่ว่ามันยังเป็นตัววิ่งที่ตัวเดียวน่าเล่นค่ะพี่น้อง เอ้า พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ